มันจะดังหุ่มบักแห้งแล้วมาเฮาบ่มึมมาอยู่นี่บ้านนี้พ่อสามสิบกว่าโตเลยบอกนี่รู้บ้างแล้วบ่ทันลุก
อืม อืม
นอนอยู่ มันช่วงนั้นบ่ทันหนาวครับ
อ๋อต้นนี้
เออตอนนี้เปียก
ตายศพหนึ่งเต
ครับมันเลยตายเลยครับ
บ้านนี้มันเลยตายเลยเต
ครับ แล้วก็ไปมองเนี่ยเปียกมันปูครับ
อืม หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผม ขับรถผ่านมาเจอ ต้นคูณตายพรายนะครับ ผมก็ นึกถึงคำพูดที่ คนแก่เขาบอกเอาไว้ว่า ถ้าต้นคูณตายพรายนี่ของจริงมันต้องลูกมันก็ต้อง คือตายหน้าลูกหรือประมาณว่าช่วงตายที่ช่วงที่เขากำลังออกลูกออกผลนะครับจะเป็นเรื่องที่ ดีตรงตามตำรานะครับตำรานะครับ เป็นเรื่องที่เนี่ยเขามองหากันนะครับต้นพูต้นคูณเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปทำของเมตตามหาเสน่ห์นะครับแนวแนวมหานิยมนะครับส่วนใหญ่ที่เห็นบ่อยก็น่าจะเป็นปลัดขิกนะฮะและนอกเหนือจากนั้นก็น่าจะมีอยู่หลายๆอย่างนะครับ ส่วนที่เห็นในภาพนี้ก็ มี ฝักคูณนะครับ ทั้งต้นนี่ก็น่าจะมีไม่ถึงยี่สิบฝักนะครับมาหลอมมาแหลมนะ ก็ไม่ดูไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้า ถ้าตายด้วย ความแรงตายด้วยโรคภัยนี่ก็จะถือว่าอยู่นอกตำรานะครับ นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ กิ่งก้านที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกทั้งหมดนะครับก็ทิศทางเดียวกันนะครับเขาจะเลือกเอา กิ่งก้านที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกไปทำ ของดีของขลังนะครับ ที่เขาทำเขาเลือกเอาไว้นะครับส่วนใหญ่จะเลือกแบบนั้นนะครับ แต่จริงๆก็ต้องมาดูก่อนว่า ขอให้ตายพรายจริงๆนะครับ นะ นะครับมีหลายกิ่งนะครับถ้าได้โอ้โหถ้าทำปลัดขิกผมว่าน่าจะได้หลายร้อยได้หลายร้อยอันนะครับหรือหรือเผลอๆเกือบพันนะครับ ก็มีขนาดต่างๆถ้า ถ้าสมมติว่า ตรงตามตำรานะครับอันนี้คือให้มาดูกัน ตอนนี้ปีนขึ้นมานะครับ ปีนขึ้นมาดูว่าจะพิสูจน์ดูนะครับ พิสูจน์ดูให้ ให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยว่า เขาตายพลายทั้งต้นจริงหรือเปล่านะครับ การที่ผมปีนขึ้นมาสำรวจก็เสี่ยงพอสมควรนะครับแต่ก็อยากรู้นะครับ ถ้าต้นนี้ตายพลายเข้าตำราแล้วก็ผมคิดว่าเขาคงจะมีคนสนใจอีกเยอะนะครับ ต้นคูณตายพลายนะฮะ ตามตำราเขาจริงๆเขาก็ต้องตายด้วยตัวเองนะครับตายเพราะว่าตายตายเพราะว่าแล้งหรือว่าตายเพราะว่าโดนแมลงชอนชัยนั้นก็ เป็นเรื่องที่อยู่นอกตำรานะครับ มีบางคนถามว่าทำไมต้องรอตายพลายนะครับ คำว่าตายพลายก็หมายถึงว่า จุดสมบูรณ์จุดหนึ่งนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับเขาจากไปเมื่อถึงเวลาถึงวาระนะครับ เขาจะทิ้งเอาไว้ใน เขาจะเรียกว่าอะไรดี ก็คือถือเป็นของขลังจุดที่สมบูรณ์ที่สุดเอางี้แล้วกันมีความเป็นอาถรรพ์นะครับเข้าใจง่ายๆแบบนั้นนะครับ ปีนขึ้นต้นไม้มานะครับผมก็พก มีดอันเล็กๆมาด้วยนะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเก็บเอาไว้ใน หลังเครื่องมือนะครับผมก็เลยมาเฉือนดูนะครับเหมือนอาการของเขาจะ คล้ายๆจะว่า จะเพิ่งเริ่มตายใหม่ๆนะครับหรือยังไม่ตายก็ไม่แน่ใจแต่ดูอาการแล้วผมว่าไม่น่าจะ เหลือรอดไปได้นะครับ เท่าที่สังเกตนะครับรอบๆกิ่งเล็กๆนี่รอบตัวนี่ แห้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ แมลงประจำตัวของต้นคูณนะครับ คือมีต้นคูณที่ไหนก็จะมีแมลงชนิดนี้ที่นั่นนะครับ ก็ มีเจาะไปทุกมุมทุกที่นะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับเท่าที่เคยเห็นหน้า อันนี้เป็นต้นคูณที่สมัยก่อนปู่ย่าตายายเราใช้ กินหมากกันนะครับ นี่แมลงชอนชัยเต็มเลยนะครับ จะสันนิษฐานว่าตายด้วยแมลงโรคหรือแมลงนี่ก็ก็น่าจะเป็นไปได้หรือความแรงนี่ก็ ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้นะครับ เท่าที่เห็นภายนอกก็คือมองเป็นว่า ตายพลายจริงๆนะครับ นี่ลองขูดดูครับผมลองขูดดูว่าตายไหมอันนี้ก็ไม่มีสีเขียวเลยสงสัยตาย นะครับตายจริงๆนะครับตัวนี้ กิ่งนี้ชี้ไปทางทิศตะวันออกครับ ตายทั้งกิ่งเลยนะครับ ตายจนเลยเป็นรอย เป็นรอยแบบแตกรอยแยกเลยนะหนัง ผิวเปลือกเขานะฮะ
ผมเลยว่า
อันใดก็
ผมเลยมาถามว่าเฮ็ดได้หยังเหรออยู่ขึ้นได้หยัง
โอ้ เจ้าอยากออกกล้องวะเนี่ยคอยสิท่าเจ้า
โอ้ยบ่ได้บ่บ่เขา
เออบาดบาดนี้ถามด้วยว่าต้น เป็นหยังก่อนมันเป็นหยังก่อน
บ้านนั่นครับ รถมันมาตามกงนี่ขาดมันเลยไปตามกงนั้นมันเลยปีนสองหันรถจน ยังกับรถไอ้ คอนเทนเนอร์ครับสองเท่ามันเลยขาดกงนี่
โอ้ สองสองแม่ลูกเตะ
บ่บ่รถ
สิบล้อ
ปิกอัพครับ
โอ้ปิกอัพ
ครับ
วันนี้มันมีสองต้น
เออมันเลยกงเลยเปียกมันมันเลยตายไว้เพ้นดอกรถเพิ่นน่ะปีนท้องกันฟ้าเพิ่นเลยอยู่
วันนี้มีคนตายป่ะวันนี้
ตายแล้วครับเลี้ยวสิ
เต้
เออมากูชีประมาณตีสองครับ
ตายเลยเต ตีสอง
เออมันตีสองข้อเหี้ยของเบิ่งไงของเบิ่งไง
เกิดโดนวันใดล่ะเกิดโดนวันใดแล้ว
ประมาณจัก ไม่ทันถึงปีครับ
ว่าหันถึงปี
เออมันเสียแล้วมันเลยขายมาแต่ลำพัง
อืม
มันเลยมาตามกงนี่โคนเลยเด้กงนี่ขาดเครื่องรถเลยไปตามหันหัวรถมันเลยปีนลงหันไม่ถมเลยครับไม่ขาดเครื่องเลยเด้กงครับ กก
กกกกนี่ขาดไปต้นหนึ่ง
เออของนี่มันขาดย่างย่างครับ
วันนี้ก็เลยไปส้นต้นนั้นอีกต้นหนึ่ง
เออใส่กงนั่นนะครับมันกันส้นมุนมุนหมดเลยครับ
อ๋อ อืม
ไม่ยังเกี่ยวมาไทยเนี่ย คือผมหมายแนวไหน ผมบ่เห็นเรื่องเลย
ทายเอาเรื่องเอาเล่านี่แหละฮะ
ฮะ ก็บ่เห็นเพราะว่าได้ยินเสียงเลยบอกน้องไส้มาเบิ่งน้องไส้บ่อยู่ดอก
โอ้มันมันเกิดกลางคืนติดตอนนั้น
เออคืนที่สองครับ
อืม
มันมาดังตุ่มแล้วครับผมก็
ตำรวจก็มาถามบ่มือรุ่น
เพิ่นก็มาผมบ่อยู่ผมไปทำงานผมครับ
แต่ว่าตำรวจก็มาอยู่มันบ่
เออมามาเพื่อนก็มาครับ
เออ
มาถามตำรวจมาหลาย กู้ชีพมาหกหกเจ็ดคันครับมากู้ชีพ
อืม ส้นสองต้น ต้นหนึ่งขาดต้นหนึ่ง
อืม เออตัวนึงขาดอยู่หนาลงมาใส่หมดนะครับ
เออ
เครื่องเลยจำเงาเลยเหรอ
เออต้นว่านี่ก็กระเด็นไปต้นนั้น
เออมาเลียอยู่สองศอกละ มันเลยปีนมาใส่ผลรถ
ตายเลยติตายจากศพบ่นี่
โอ้ยสิเลียครับมาผู้เดียวตายเขามาจะซีดเบ็ดเขามันเบ็ดเขา
โอ้
ตอนพ่องครับตะเขียนห้องดังหุ่มบักแห้งแล้วมาผมมาอยู่นี่บ้านนี้พ่อสามสิบกว่าตัวเลยบอกนี่รู้บ้างแล้วบ่ทันลุก
อืม อืม
นอนอยู่ มันช่วงนั้นบ่ทันหนาวครับ
อ๋อต้นนี้
เออตอนนี้เปียก
ตายศพหนึ่งติ
ครับมันเลยตายเลยครับ
บ้านนี้มันเลยตายเลยติ
ครับ แล้วก็ไปมองเนี่ยเปียกมันกูครับ
อืม อืม
เขาว่าไป เพราะว่าเจ้าไปต่ออย่างว่าเขามาขาไม่ลำสร้าง
ครับ คุณผู้ฟังคง ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับหรือได้ยินแต่ก็คงจะไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะ ก็อาจจะแกอาจจะเป็นคนปากหวานนะครับลิ้นอ่อนไปหน่อยก็อาจจะพันกันนิดนึงนะครับ ผมก็เลยมาสรุปว่าคือ ต้นไม้ต้นคูณที่เราคิดว่าตายพลายนะครับ ก็ได้สาเหตุหนึ่งก็คือมีรถมาชนนะครับ ตอนแรกมีอยู่สองต้นนะครับชนขาดไปต้นหนึ่งแล้วก็กระเด็นไปหาอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นรถปิกอัพนะครับ เดินทางมาคนเดียวเสียชีวิตไปหนึ่งศพ กระเด็นลงข้างทางนะครับรถพังยับ หลังจากนั้นมาต้นคูณต้นนี้ก็ เหมือนจะตายลงมาเรื่อยๆนะครับเขาอธิบายประมาณนี้นะครับ เท่าที่เห็นนะครับและผมก็รู้สึกว่าเออ ถ้ามองจาก ความเป็นอาถรรพ์ก็คงไม่เกี่ยวเนาะนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่าตายพลายเข้าตำราไหมผมว่า น่าจะไม่ใช่นะครับอันนี้ก็เอามานำมาฝากกันแต่ที่ตรงนี้ก็คือ ต้นคูณต้นนั้นก็ สังเวยไปหนึ่งศพนะครับจากอุบัติเหตุ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่จะต้องตามหา ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับเพราะว่าเหมือนจะเป็นคนต่างถิ่นนะ แล้วก็ เลยไปกว่านั้นนะครับนอกเหนือห่างไปอีกร้อยเมตรนะเบื้องหน้านะครับก็จะ เหมือนมอไซค์กับ สิบล้อประสานงากันอยู่ตรงนั้นนะครับ ย้อนหลังกลับไปนะครับหลังกล้องผมที่ผมหันหลังให้นี่ก็ สิบล้อรถรถอ้อยนะครับเหยียบ หัวรถมอไซค์นะครับรถมอไซค์ไม่เป็นไรแต่คนขับเนี่ยโดน สิบล้อเหยียบหัวเละนะครับ เอาไปมาก็รัศมีที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือตรงกลางนะครับ หนึ่งศพหน้าหนึ่งศพหลังหนึ่งศพนะครับ มีอุบัติเหตุ แต่เขาไม่ได้เกิดพร้อมกันนะครับเขาเกิดไล่เลี่ยกันนะครับอันนี้ก็ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างก็คงจะสรุปได้ว่าต้นคูณต้นนี้คงไม่ได้ตายเพราะ คำว่าตายพลายนะครับคงอาจจะเป็นผลมาจากแรงกระแทกของรถยนต์นะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ได้รู้ความจริงนะครับผมคิดว่าน่าจะสาเหตุมาจาก รถชนกันเอออุบัติเหตุนี่แหละครับคงไม่ใช่ตายพลายแบบเข้าตำรานะครับ อันนี้ต้องขออภัยสำหรับผู้ที่มุ่งหวังหรือมุมมองของการมีการ สังเวยชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับหนึ่งศพใคร จะยึดถือเป็นอาถรรพ์หรืออะไรก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเป็นเรื่องของพิธีกรรมนะ อันนี้ก็ เอามาฝากกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรขอให้พี่น้องอยู่แดงมีฮี่อยู่ดีมีแห้งนะครับ มีเงินล้นบ้านโศกมันล้นของในห้องให้มีแต่ทองคำก่อนน้ำนอนก็ให้ได้เงินหมื่นย่ำตื่นก็ให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ให้หักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ